ไม่นะทรายมันขึ้นเยลลี่
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เย้ สืบเนื่องจากครั้งก่อนนะคะ ที่ซอฟได้รีวิวเซตขนมญี่ปุ่นที่เป็นสวนหินกินได้นะคะ ในเซตเนี่ยมันจะมีเซต A กับ B วันนี้เราก็เลยอยู่กับเซต B ถูกด้านไหมถูกด้านเลี้ยวนี่เลยค่ะ ก็สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นเซตแบบบ่อปลาคราฟนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือทุกสิ่งอย่างจะสามารถรับประทานได้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะงั้นเรามาลุยกันเลยค่ะจะเดิมนี่เลยค่ะ DIY Candy Kit นะคะกับเซต B Japanese Garden อ่าฮะคราวก่อนนะคะเราได้ลองทำเซต A ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูย้อนหลังก็กดดูได้ที่ตรงนี้นะคะ แต่ดูคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูนะคะเอ้ยน่ารักมากค่ะสำหรับเซต B นะคะ เราจะได้มาตกแต่งสวนญี่ปุ่นเวอร์ชันที่มี ปลาคราฟถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะชิบเจนเจนโอ้ยทำไมมันกลับหัวมาแบบนี้เรียงก่อนเรียงก่อน สิ่งที่ในกล่องมีมาให้นะคะ นั่นก็คือ ซองซองลายน้ำเงินสี่ซอง ซองลายคลื่นน้ำอีกหนึ่งซอง ก้อนหินช็อกโกแลตสองห่อ คราจิ๋ว แม่พิมพ์ และเจเดนถาดสวนของเรานะคะ แอบผิดหวังเล็กน้อยที่ปลาคราฟของเรานั้นไม่ได้มาเป็นตัวนะคะแต่เป็นการพิมพ์ติดลงไปแล้วนะคะ สวัสดีปลาคราฟสิคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะห้าตัวนะคะ นอกเหนือจากของที่ในกล่องมีมาให้นะคะ เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมนั่นก็คือ น้ำดื่มสะอาด ช้อนตวง ช้อนคน ไม้จิ้มฟัน และถ้วยที่เข้าไมโครเวฟได้ค่ะ เอาละค่ะ อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมประมาณนี้แล้วนะคะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ซองนะคะ เป็นลายน้ำอันนี้นะคะ มาเทใส่ถ้วยที่เข้าไมโครเวฟได้ชึบ ก็จะเป็นผงขาวๆออกมานะคะ ต่อมานะคะเราก็จะตวงน้ำนะคะ ปริมาณ สามสิบซีซีหรือก็คือ สามสิบมิลลิลิตรนะคะ ซึ่งซอฟเนี่ยมีถ้วยตวงใหญ่สุดก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร เราจะใส่แบบนี้ลงไปทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ กุด หนึ่ง สอง ตอนนี้กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะทุกคนคะ คือเทลงไปอย่าตกใจว่ามองไม่เห็นนะคะ คือมันละลายจนใสๆเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็คนเลยค่ะ อุ้ยหอมมากเหอะ fruity เนาะ เอาแมวเหงาอีกแล้ว ว้าว นี่ไงทุกคน พอเข้าเนื้อกันเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำเขาเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟที่ความร้อนประมาณ ห้าร้อย วัตต์นะคะ ห้าร้อย วัตต์ เป็นจำนวน สี่สิบ วินาที ดังนั้นแล้วซอฟขอพาน้องเข้าไมโครเวฟกันนะคะ เวฟกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ texture ละลายละลายประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเอาเขาเนี่ยใส่แม่พิมพ์ลงไปเลยค่ะ สิ่งที่เราทำตรงนี้อยู่นะคะ คือเราจะทำน้ำในบ่อปลาที่จะเป็นบ่อให้ปลาคราฟอยู่นะคะ คือมันมีลักษณะความเป็นแบบเยลลี่เยลลี่นะทุกคนดูตรงปลายเห็นไหมมันจะมีความดึงๆอ่ะเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำเขาเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวค่ะปะ
A few moments later.
มาแล้วค่ะ ครบ สามสิบ นาทีนะคะ พอแช่เย็นเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีความเซ็ตตัวประมาณนี้อ่า ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะนำเจ้าเยลลี่นั่นแหละ เจลลี่ที่เราทำมานะคะ มาประกอบกับเจดมบ่อปลาคราฟของเราตรงนี้นะคะ มาในการประกอบนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ในการแงะขอบเขาออกมาก่อนนะ ประมาณนี้ นี่ไงออกมาเป็นแผ่นเลยหนึ่งสองสามปึ๊บเอ้ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน เดี๋ยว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 นะ เฮ้ยมันเป็นแผ่นเยลลี่ อ่าเราก็พยายามจะประกบให้ได้กับบ่อน้ำของเราอ่ะแต่มันไม่ตรงอ่ะ ดันดันกลับเข้าไปหน่อยไล่อากาศออกมาก่อนนะคะในบ่อน้ำเราไม่ควรจะมีอากาศอยู่ด้านในนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการปูพื้นน้ำลงไปพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะประหนึ่งว่าแบบมีบ่อน้ำแล้วก็มีปลาแหวกว่ายถูกไหมคะสุดยอดไปเลยขั้นตอนต่อมานะคะพอเราแปะน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะนำเจ้าซองนี้นะคะที่เป็นลายน้ำเงินอันนี้เนี่ยที่มีทั้งหมดสี่ซองมาเทรอบด้านนะคะเพื่อให้เป็นทรายในสวนเซนบ่อปลาคราฟค่ะ จุ๊บมาแล้วนี่ไง โอ้ยังคงเป็นเหมือนเดิมระวังอย่าเทให้ลงบนบ่อน้ำนะคะเพราะเราคงไม่อยากให้มีทรายไปติดอยู่บนบ่อน้ำ นี่พอเขย่าแล้วก็เป็นสวนทรายแบบนี้แล้วค่ะทุกคนชึบ ซองที่สอง เฮ้ยรู้สึกเหมือนเซตนี้มันจะไม่ต้องแบบใช้เยอะขนาดเหมือนซองแรกเลยอะ ไม่นะ ทรายมันขึ้นเยลลี่ระวังอย่าเทให้ลงบนบ่อน้ำนะคะ No no ซุป no คราจิ๋วช่วยได้ไหม โอ้ยอย่าเขย่าเยอะเลยอะโอ้ยเนี่ยมันขึ้นเยลลี่หมดแล้วอะบ่อปลาคราฟฉันโดนดูดนี่คือแค่สองซองเองนะเขาให้มาทำไมตั้งสี่ซองอะซอว่าสองซองก็เพียงพอแล้วดูดีไซน์ล้นแล้วว่ะ โหแล้วเกลี่ยให้เรียบยากเลยนะอย่างคราวก่อนเรายังแบบเตาะแตะเตาะแตะได้ใช่ปะนี่คือหน้าตาตอนนี้นะคะดูเป็นเอ่อไซต์ก่อสร้าง <laughs> ดูแบบมีความก่อสร้างสูงนี่เราจะทำให้เรียบก็ยากแล้วนะเราว่าเพราะว่ามันติดหินเอาละค่ะถึงจุดนี้นะคะซอคิดว่าเราควรจะรีบวาดลวดลายก่อนนะคะซึ่งลวดลายที่เราจะวาดเนี่ยวาดอะไรดีอะนี่คือหน้าตาด้านหน้าที่เขาทำ อ่ะวาดไปเถอะนะคะเราทำให้เรียบก่อนนะเรียบเรียบใช่ไหม อ่า โดยประมาณนี้ก่อนนะคะนี่คือการวาดทรายของซอฟนะคะซอฟว่ามันจะสวยงามมากขึ้นถ้าเราเอาก้อนหินมาประดับตกแต่งอ่าเรามาประดับกันเลยนะคะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอาหาเป็นสวนหินมุมๆต่อมานะคะรีบวางกรอบบ่อหิน ชื่อเสร็จเรียบร้อยประมาณหนึ่งนะคะ ก็วางโอ้พอวางหินแล้วปุ๊บเนี่ยบ่อปลาคาร์ฟสวยขึ้นเยอะเลย แต่ว่าเรายังพอมีเศษหินเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาประดับตกแต่งสวนได้เพิ่มเติมนะคะ ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ ลุยค่ะ นี่คือหน้าตาสวนญี่ปุ่นบ่อปลาคราฟจากหน้ากล่องนะคะ และนี่ก็คือผลงานของซอฟค่ะ เจเดเดน สวยงามไหมคะ โอ้ยอยากจะพาดูใกล้ๆนะคะ ว่ามองไกลๆดูสวยๆใช่ไหมคะ แต่พอมองใกล้ๆนะมันฟินมากเลยอะทุกคนดูนะดูดูปลาคาร์ฟของเรานะคะ ดูตรงบ่อนะ เออ นี่คือแบบความละเอียด detail นะคะนี่คือสวนหินซอก็วาดรูปได้ประมาณนึงนะคะลายอาจจะแบบไม่ได้ยังไม่เก่งมาก แต่ว่าได้การเพลิดเพลินของการประดับสวนหินนะคะ แล้วดูตรงบ่อปลาคาร์ฟสิ เฮ้ยมีความนูนสมจริงนะคะ เพราะตัวน้ำที่เราทำมานะ นี่พอเราประดับหินอย่างนี้ปุ๊บ โอ้มันเพลินเวลาเราได้เลือกสีก้อนหินนะคะ ว่าแบบอยากจะเอาสีหินก้อนไหนเรียบเรียงยังไงให้สวยงามตามสไตล์เรา พอยิ่งแบบเห็นรอยน้ำแบบนี้นะคะ เฮ้ยมันเหมือนพื้นผิวน้ำจริงๆเลยอะซึ่งมันเป็นผิวเยลลี่ เฮ้ยฟินมาก เหมือนเป็นบ่อน้ำเลย ว้าวสำหรับเรื่องรสชาติเนี่ยซอว่ารสชาติไม่ต่างจากคราวก่อนนะคะ ที่เราได้ชิมไปเพราะว่าผงทรายเนี่ยก็คือชนิดเดียวกัน ก้อนหินก็เป็นก้อนหินช็อกโกแลตเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันแค่รูปแบบการจัดตกแต่งเนาะ เย้เอาละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะ กับขนมญี่ปุ่นสวนญี่ปุ่นทานได้ ในเซตนี้เนี่ยมีบ่อปลาคราฟด้วยนะคะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ถูกใจกับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้เลย หรือว่าคลิปอื่นๆนะคะ สนุกๆมีอีกเพียบที่ช่อง softpomz นะคะ ก็กดดูที่ตรงนี้ อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยค่ะ